วันนี้เราจะมาทำบัวลอยอัญชันเผือกกันนะคะ อันดับแรกเราไปที่แมคโคร เราก็ไปเลือกซื้อกะทิกัน กะทินี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ อันดับต่อไปไปเลือกซื้อเผือก เผือกนี่เอาแค่หัวเดียวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ ส่วนผสมของบัวลอยมีแป้งข้าวเหนียว เผือก ดอกอัญชันอบแห้ง แล้วก็เกลือ หลังจากนั้นเราก็ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด เทดอกอัญชันลงไป คนให้เล็กน้อยให้สีมันแตกตัว แล้วก็กรอง แล้วก็พักไว้ให้เย็น อันดับต่อไปเราก็เทน้ำลงไป นำเผือกมานึ่ง เราก็เปิดฝาเช็คดูว่าเผือกของเราสุกดีหรือยัง แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่เราทำมา แล้วก็นำชามมาใบหนึ่ง เทแป้งข้าวเหนียวลงไป เทน้ำดอกอัญชันที่เราพักไว้ให้เย็น เทลงเล็กน้อย ค่อยๆเทนะคะ ไม่ต้องเทเยอะ เวลาเรานวดเสร็จ texture ของมันจะเหมือนดินน้ำมัน ไม่ต้องเละมาก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับอัญชัน เราก็เทเผือก เผือกนี้เราต้องบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปนิดหน่อย ก็นวดให้เข้ากัน นำส่วนผสมที่เราทำมาแล้ว มาปั้น เป็นลูกกลมๆเล็กๆ อันดับแรกเรานำจาน เทแป้งลงไป เพื่อทำไม่ให้บัวลอยติดกัน จากนั้นเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ จากนั้นเราก็ตั้งหม้อเทน้ำลงไป ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่บัวลอย ต้มเสร็จบัวลอยจะลอยตัวนะคะ พอลอยตัวเราก็ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาแล้วก็พักไว้ในน้ำที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็ตั้งหม้อ เทน้ำกะทิลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่จะเอาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ พอกะทิได้ที่แล้วก็นำบัวลอยลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยไหม?